สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ Legendary Wargame ครับ วันนี้ผมโดนเขาแล้วครับ Joytoy กล่องแรกครับ Warhammer สี่สิบ พัน Space Wolves Intercessors หรือก็คือ Space Marine รุ่นใหม่ที่ถูกบรรจุเข้าเป็นทหารหลักนะฮะของ Space Marine ทุก chapter นั่นเองนะครับพวกเขาเป็น Primaris นะครับมี gene seed มากกว่ารุ่นเก่า แล้วก็ตัวใหญ่ขึ้นเก่งขึ้นนะถึกขึ้นนะครับ แล้วก็กล่องนี้เป็นกล่องที่แสดงให้เห็นถึง Intercessor มาตรฐานเลยก็คืออทหารราบทั่วไปที่จะเจอวิ่งตามสนามรบปุเรงปุเรงนะครับของ Space Wolves นั่นเองของยุคใหม่นะฮะแน่นอนว่าคอนเซปต์ของผมนะครับ Space Marine ทุกตัวของผมจะต้องใส่หมวกนะเวลาออกรบนะครับ กล่องนี้มันดีมากๆ เพราะว่ามันให้ของเล่นโคตรเยอะ มันให้ทั้ง bolt gun นะครับ มี bolt pistol ทั้งแบบชักและยังไม่ชักนะครับ มีมีดนะ มี chainsword ให้ด้วย แล้วก็มีมือให้หลากหลายนะครับ ก็มาตรฐานมาตรฐานอย่างนี้เลยนะ ความสนุกของการเล่นเอาไปเลย เก้า เต็ม สิบนะเพราะว่าบิดเปลี่ยนจับถอดได้ทุกรูปแบบ สามารถวันหนึ่งเกิดคุณไปเจอหัวเท่ๆ คุณสามารถเปลี่ยนหัวเปลี่ยนผาดได้ หรือถ้าคุณอยากจะทำเป็น diorama คุณจะหยอดกาวคาไว้แต่งเป็นฉากเท่ๆเลยก็ย่อมได้นะครับ คุณสามารถเอาเขาลงถังแล้วก็จุดระเบิดดอกไม้ไฟทำเป็น weathering ก็ได้ <laughs> นะฮะ ก็เป็นอะไรที่เท่มากๆ ทีนี้ในกล่องเนี่ย ผาดให้เยอะมากเลยนี่นะครับ ทั้ง <coughs> Purity Seal ทั้ง แกะแป๊บนะนี่ bolt gun นะครับ เห็นไหมอย่างเท่นะครับ ยืนก่อนเพื่อน โอเคนะมี bolt pistol นะ bolt pistol มีมือสี่แบบห้าแบบนะครับ สามารถเปลี่ยนได้ตามใจชอบ แล้วก็มีอ่า pistol ข้าง วิธีเปลี่ยนก็ง่ายๆ ดึงออกมาเลยปืดจะเหนียวนิดนึง ดึงออกมา อย่างนี้นะครับ แล้วก็สลับเปลี่ยนเข้าไปนะปืดจบ โอ้รอ ระเบิดเถิดเทิง มีดนะครับ ก็สามารถเสียบกลับเข้าฝักได้ด้วยนะ อย่างนี้ โชะโอ้ ฟินนะ แล้วก็เอาไปถืออย่างอื่นแทนที่ make sense กว่า เช่น pistol คุณก็จะได้ Assault Marine ถือ Chainsword พร้อมวิ่งกระโจนทะยานเข้าไปฟาด Tyranid หรือ Thousand Sons ที่แม็กนัทไม่ได้ทำอะไรผิด ว้าวหล่อสุดๆไปเลยนะครับและนี่ก็คือ Joytoy นะฮะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยออกมาหลายซีรีส์มากนะครับ หลายตัวมากๆ เยอะจนไม่น่าเชื่อเลยทีเดียวนะครับ ก็ไล่สะสมกันได้นะแชทไปที่เพจ Legendary Wargame นะจ๊ะ